สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด Breaking News ป.ป.ช. พบบ้านพักหลวงนายก จ่ายค่าน้ำค่าไฟเกิน สามพัน ลุยต่อชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ ที่รัฐสภา นายธีรัจชัยพันธุมาศ สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล ในฐานะโฆษกคณะกรรมาธิการ การป้องกันและปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบ สภาผู้แทนราษฎร แถลงความคืบหน้ากรณีบ้านพักหลวงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ว่ากรณีการจ่ายค่าน้ำค่าไฟ เป็นการรับเงินเกิน สามพัน บาทตามประกาศของ ป.ป.ช. หรือไม่ จากข้อเท็จจริงที่ได้ตรวจสอบบ้านพักรับรอง ระเบียบที่ออกมาเมื่อปี สี่แปด ไม่มีตัวเชื่อมโยงว่าออกโดยอาศัยอำนาจของพระราชบัญญัติใด แต่เป็นระเบียบภายในของกองทัพบก ซึ่งข้อ สิบเอ็ด ระบุว่ากองทัพสามารถที่จะจ่ายค่าน้ำค่าไฟ ค่าอื่นๆได้ตามที่เหมาะสม ทั้งนี้ในกระบวนการของการใช้เงินของภาครัฐโดยทั่วไปแล้ว เงินทุกบาทที่เป็นภาษีขาเข้า ต้องผ่านกระทรวงการคลัง การใช้จ่ายทุกบาททุกสตางค์จะต้องมีกฎหมายรองรับ และต้องผ่านการตรวจเงินของหน่วยงาน เช่น สำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน จะใช้เงินภาษีตามอำเภอใจไม่ได้ สิ่งที่เราตรวจสอบพบ คือเอกสารที่กองทัพบกส่งมาให้ มีการจ่ายค่าน้ำค่าไฟ ค่าโทรศัพท์ในบ้านพักของนายก เกิน สามพัน บาท ประเด็นอยู่ที่ว่าจะชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ ซึ่งต้องตีความทางกฎหมายโดยละเอียด และทราบว่าในการสร้างบ้านพักรับรองใช้งบประมาณในการก่อสร้าง สิบเจ็ด ล้านบาท รวมถึงบ้านพักของพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ซึ่งอยู่ในบริเวณเดียวกัน ซึ่งทั้งสองคนพ้นจากตำแหน่งราชการประจำไปเรียบร้อยแล้ว แต่เป็นข้าราชการการเมือง โดยวันนี้กรรมาธิการได้เชิญผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดิน ซึ่งส่งตัวแทนคือระดับผู้อำนวยการมา ให้ข้อเท็จจริง ซึ่งแจ้งว่ายังไม่ได้ตรวจรายละเอียดของงบบ้านพักรับรอง แต่ตรวจในรายละเอียดการใช้เงินของกองทัพบก กรรมาธิการจึงได้ขอให้ตรวจบ้านพักรับรองว่า การจ่ายเงินชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ มีการใช้จ่ายเงินเกิน สามพัน บาทจริงหรือไม่ เพราะข้อเท็จจริงหนึ่งที่ออกมาคือ เดือนพฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม บ้านพักนายกได้จ่ายค่าใช้จ่ายเอง แสดงว่าก่อนหน้านั้นตั้งแต่เป็นผบ.ทบ.จนถึงปี หกสาม รัฐจ่ายให้ทั้งหมด ซึ่งเรื่องนี้กรรมาธิการจะตรวจสอบให้ถึงที่สุด ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชน อย่าลืมกด subscribe และมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ